ตอนรับคู่สู่ซีซั่นที่2ของการเดินทางแบบ Family Trip ในสวิตเซอร์แลนด์ไปกับ The ะ u c k เกิ i ส t ครับใน EP นี้นะครับเราจะพาคุณกระโดดขึ้นรถไฟชมวิวอีกหนึ่งขบวนนะครับที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักเหมือนกับ Bernina Express และก็ Garcia Express ครับนี่คือ l u c e r n n t e l l l g e n e เลเกน s s s ครับแต่ความสวยงามนะครับแล้วก็ความสะดวกสบายเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะฮะเราจะออกเดินทางจากเมืองอินเทลเครับผ่านเมืองลูเซิร์เพื่อไปยัง e n g น l b e r เครับประตูสู่ยอดเขาที่ลิสต์นะครับ มาดูวิธีการเดินทางกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปนะฮะมากับ t ด e b บ c k เกอร์ลต้องไม่ธรรมดาอยู่นะครับวันนี้มี l i t t l e Surpri สด้วยนะครับไปติดตามกันใน The b บ c k เกอร์ลสวันนี้ครับเช้าวันใหม่นะครับระบบมือลาหมู่บ้านเมเรนนะครับพอมุ่งหน้าสู่อินเทลเกนออสครับด้วยการนั่งกระเช้าลงมาฮะลูกชอนก็ตื่นเต้นกันอีกหนึ่งรอบครับจากนั้นก็กระโดดขึ้นรถประจำทางครับพอมุ่งหน้าสู่ลาเทอร์มูลเนนแล้วก็จับรถไฟครับเดินทางต่อมายังอินเทลเลกเกนออสครับจุดเรราคับ ตอนนี้เรามาถึงอินเทอร์แลกเกจออสแล้วนะครับเราจะไปต่อรถไฟคันนี้ครับขบวนนี้เลยนั่นก็คือลูเซอร์อินเทอร์แลกเกจเอ็กเพรสนะครับเขาจองตู้หน้าสุดไว้ให้เรานะครับเป็นพาโนรามิคเทรนด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะแล้วแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับชั้นชนะที่4ครับลูเซอร์อินเทอร์แลกเกจเอ็กเพรสในวันนี้เรานั่งหน้าสุดๆเลยนะตื่นเต้นมากเลยอ่ะครั้งแรกเลยอยู่เลยดิไอยู่ในยดิโอเคอ่าชอนไปกดนะลูกมาตามมาครับ คู่สี่ขนาดไหนครับเขารีเซอร์ให้เรานะครับที่1นึถึงหเลยนะครับแล้วก็คนขับอยู่ตรงนี้เองนะฮะโอ้โหลูกผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรถไฟชมวิวอีกหนึ่งขบวนนะครับที่ไม่ได้จองยากเหมือนพวกเบอร์นิน่าเอ็กเพรสแลวก็กาเซ e เอ็กเพรสนะแต่ขบวนนี้เนี่ยคุณก็สามารถจองได้นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับกับขบวนนี้เลยลูเซ r อินเทอร์แล e เกนเอ็กเพรสครับบนรถไฟเนี่ยเขาก็ดีมากเลยนะเขาจะมีช่องให้สําหรับเสียบชาร์จแบตมือถืออะไรอย่างเงี้ยได้ทุกที่นั่งเลยอะอย่างอันนี้ใช่ไหมนี่เราเสียบไปละนดีเราก็ต่อเสียบไปเลยอย่างงี้นะขึ้นละ โหดีงามมากไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยเดินทางแล้วแบบแบตจะหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบริการเพียบพร้อมเลยสะดวกสบายสุด ตอนนี้นะฮะเรากำลังออกเดินทางจาก i n t e l l i g e n t Host นะครับเพื่อมุ่งหน้าไปที่ลูเซนนะฮะนี่คือขบวนที่ชื่อว่าลูเซนอินเทลเลกเกนเอ็กซ์เพลยนะครับแล้วเราก็อยู่กับคุณคริสนะครับนี่คุณคริสสวัสดีครับ <laughs> uh, Can คครั o u e x p l a i n y e a h can you explain <laughs> about uh, special of this train for for yeah, the audienceSo um, it's very unique to see five lakes within one hour and 50 minutesWe also go up a mountain area so <Yeah. S 1> it's more than 1,000 meters above mm hmm. sea level mm hmm. and in winter time, You can experience snow, mm -hmm. so uh, especially oh. during November and April, there is snow oh. on the train line. Yeah. The yeah. people uh, have to reserve th this this Yeah, so or individual it? travelers they yeah. can reserve, mm -hmm. it, yeah, but it's not compulsory. Mm -hmm. Yeah, for groups it's compulsory that they can mm -hmm. make sure that they sit all together. Mm -hmm. We recommend it to book a seat in advance because mm -hmm. the lakes are always on the right hand side oh, in the direction of <laughs> this travel. One? So you can make sure that <laughs> you right. have the best view. And how many class do you have? We have two classes: mm -hmm. first and second class. Yes. so we're sitting now in the. First class, mm -hmm. so the seat allocation is two and one, mm. and for the second class it's two, two and two, two and yeah. two, oh. exactly. And there also there's more space for the leg, mm -hmm. but the size of the window there is no difference. So uh, yeah. the whole train has this panoramic window. If you we have hungry, you have bistro, you have restaurant in other train. Yes, right? in the middle of the train there is mm. the bistro, so mm. we serve like snacks, mm -hmm. coffee, mm -hmm. but also proper meals. We have local dishes, okay. so you can experience also mm -hmm. local food uh, in yeah. the train. Uh, can can you invite the Thai people come come to to join this train? So um, the big advantage of us that we are located mm -hmm. between Lucerne and Interlaken. So, it's very nearby Zurich and very easy to combine. You don't need to drive all the way to Zermatt or to, to St. Moritz mm -hmm. for a premium panoramic train line. So, we are one of five premium panoramic train lines. Mm -hmm. So, that's very easy. That's one big advantage. Another one is that we are um, state owned. So, we belong to the government and we have hourly departures from 6 o'clock mm -hmm. until 8 o'clock in the evening mm -hmm. from Interlaken and uh, from Lucerne mm -hmm. all year round so we have also a huge capacity what we can offer so you will find easily planned a suitable departure and the seat in, in the panoramic train so today we have special you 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 prepare to us, right? Yeah. To yeah. to go to the the train <Yes. S 1> train driver. Yes. yes. Yeah. My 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 son is dream to the train driver. yeah. okay. Okay. วันนี้เขาพิเศษนะครับจัดให้นะคุณคริสนะครับเราจะไปดูตู้ที่เป็นคนขับกันนะครับให้ลูกชอนสารฝันเลยนะฮะเพราะว่าทริปนี้นี่สารฝันหลายอย่างครับ 1. คือนั่งรถไฟครับ 2. คือนั่งกระเช้า 3. คือนั่งรถไฟพันธุ์รถบิ๊กเทรนแบบนี้แล้วก็ 4. นะฮะเราจะพาไปดูคนขับรถไฟด้วยอ่าเดี๋ยวเป็นยังไงติดตามกันนะครับ เราก็มาแล้วนะครับไมริงเงนนะครับเ<อ>มืองนี้เป็นเมืองต้นกําเนิดของเมอแรงด้วยนะใครอยากจะกินเมอแรงอร่อยๆเนีอยอ่ยเมืองนี้เลยนะครับ<อ>แล้วก็นอกจากนั้นยังมีพิพิธภัณฑ์เชลล์โฮมด้วยนะต่อมาเนี่ยเราจะไปที่ต้นขบวนครับเพราะว่าเขาจะสลับรางน,นิดหนึ่งเพื่อที่จะไปเข้าสู่รูเซนนะครับผ่านทางนี้เราก็จะไปนั่งที่หน้าขบวนเลยแล้วก็ตะกี้<ช>ที่คุณคริสเขาบอกไว้ว่าเป็นสเปเชียลจริงๆว่า เขาจะให้เราไปถ่ายที่คนขับรถไฟด้วย oh. สารสารลูกชอนหน่อยนะ ถ้าใครติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับผมเป็นคนชอบนั่งรถไฟมากครับแล้วรถไฟก็ต้องมีตู้เสบียงนะครับนี่คือบร uh. ิสตอลครับตู้เสบียงของที่นี่นะฮะของกินเพียบเลยนะครับนี่เห็นไหม uh, มีขนมมีสแน็คนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะคุณคริสนั่งรออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว้าว very good view yeah, with a lot of waterfalls as well oh, yeah. yeah so Myringen is known for for a Sherlock Holmes area actually uh, Myringen is not uh, the famous place yeah but but uh, I think this Tiny, tiny, and and really good, very pretty city. It's true. Yeah. It's true. Yeah, yeah. yeah. Uh, my weekend is the village or city or town. It's a village. So yeah, in in public. in this restaurant, we have menu. Okay. <laughs> yes. Yes we have our spring menu and we are also celebrating 20 years anniversary so we have some specials specialities mm hmm. as well เมนูนะครับก็จะมีเป็นซีซันซีซันนะครับไม่ว่าจะเป็นซีซันตอนนี้เป็นเมนูสปริงนะครับเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับก็จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีพวกเดล p โ o รดักนะครับแล้วก็มีอาหารทำปรุงใหม่สดๆนะครับเพราะว่าเขามีครัวอยู่ที่นี่นะฮะพวกพาสต้าพวกอะไรก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ของหวานนะครับนี่ของหวาน Bruni? Bruni the highest point. Highest yeah. point. Oh. Yeah, that's the highest point. So now it, it is a time to. Yeah, to move to the front. To uh, front. So we have uh, a little surprise here uh, yeah. for you. Okay. So we can go. To, for my side. Yes, of course. <laughs> okay. <laughs> for all of you. <laughs> okay, okay. Okay. Yeah. okay. Even for me, it's always a very uh, nice experience to be ah. in the cockpit, yeah, in the driver's yeah, cab. Yeah. So, um, and then also, one mm -hmm. of the most beautiful um, scenes mm -hmm. is coming mm -hmm. now. Mm -hmm. So we are passing Lake of Lung, which is famous for the crash landing on the mm -hmm. T. No, okay. On you. Mm -hmm. okay. So let's go. Cool. Go. Cool. ตอนนี้เราก็คือถึงบร,บรูนิกแฮลลรีแบกนะครับก็เป็นจุดสูงสุดนะครับของรถไฟขบวนนี้นะครับก็ประมาณ1,000เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูคนขับรถไฟกันนะครับคุณคริสเขาบอกว่า l i เต l e s เซอร์พนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ นยะครับตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าคล็อกวิวอะครับเป็นลาที่เป็นฟันเฟืองนะฮะคือรถที่เนี่ยมันจะมี2ระบบครับคือระบบปกติครับซึ่งรางมันจะกว้างเมกกว่าครับแต่นี่จะรางจะกว้างประมาณ1นึ่งเมตรนะฮะก็ประมาณบ้านเราครับไม่ไปดูอ่ะดูกะดูไหมดูดูคนขับรถไฟไหมไม่สัมไรนะลูกนะ Do it. Pepper. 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 So soon we are passing by the shooting scene of Crash Landing on the So it's at the end of the lake. It's on a, on a hill, it's a house with a little hill and a tree. So we have a ขับรถไฟถดูทางขาบรไถรไฟเห็นไหมพี่ช,ชานชอบก็้หขับอามาครับอยากม,มาขับไหมพี่ชาดูทางหไหมแคสตันดี้ชอไหมชอบพี่ขับรถไฟไหมดูมีความสุข เข้าไปอึ้งเงียบเลยเข้าไปเงีอ,อึ้งเงียบเลยลูกช,ชอบไหมชอบไหมชอบครับโอเคเมื okay. อ่อสักครู่นี้ครัก็พาลูกชอทนะครับเข้าไปในห้องคนขับรถไฟนะโอ้โหจากเสียงดังๆนะเงียบเงียบอึ้งทะลึงโอ้โหแบบผมก็แอบกระซิบถามนะว่าชอบไหมเขาบอกชอบชอบชอบเพราะว่าเขารู้ไงว่าข้างในข้างในอ่ะเขาไม่ให้ส่งเสียงแล้วก็ เราะตื่นเต้นมากๆเลยเนะี่ยผมจับใจเลยตุ๊บๆ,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 ๆเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายทำเรื่อง c a s h l a n d i n g On You นะครับก็จะเป็นจุดที่นางอีมาพาระไล่ยิงกันแถวนี้นะครับสวยมากโอเคฉันอยากดูฉันยืนไหม I will say goodbye Okay Station s t a t Yeah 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 Thank you so much. for t h e t k you. Nice Thank you. you. Yeah. Yeah. Chris ก็มอบช็อกโกแลตนะครับให้นะครับนี่ตอนนี้ดูตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แกะโอเคกินโชว์เลยไหมคะกินโชว์เลยนะช่มชามเลยนะลูกช็อกโกแลตช่มชามเลยนะและการขึ้นรถไฟนะครับมันก็มีความสะดวกสบายครับว่ามีตู้เสบียงนะครับคุณเวลาคุณหิวเนี่ยคุณก็ฝากท้องไว้ที่นี่ได้นะครับ ไม่ต้องว่าเออรอไปถึงเมืองเข้าร้านอนาะหารกว่าจะสั่งกว่าจะมาแต่ละคอร์สนะครับที่นี่แป๊บเดียวมาเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยทำทำสดแล้วแล้วก็มาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาหารเนี่ยดูดูน่ากินมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้สเบียงนะครับในทุกข,ขบวนของรถไฟสวิสนะครับผมว่าเจ๋งมากๆากเพอาหารก็อร่อยด้วยนะก็มีเลือกหลากหลายแซนด์วิชก็มีมสปาเกตตีก็มีข้าวก็มีหิวหิวหิวเยอะหิวน้อยมีหมดใช่น้าวก็มี ใช่นี่ไงหมุอนเนี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวขอเอ j นจอยกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับอ่านี้เอแออันนี้ไงที่เงขึ้นมาแล้วลูกอ่ะกับข้อสูตรตัวเเกลิสครับตอนนี้รถไฟรูเซนอินเทลเล็กซ์เอ็กเพรสได้พาเรามาถึงรูเซนกันแล้วล่ะครับมาแล้วถึงแล้วครับรูเซน ซึ่งจากจุดน,นี้นะครับเราจะมีเวลาเปลี่ยนรถไฟประมาณ15นาทีครับผมก็เลยขอพาลูกชอนไปเดินสำรวจเมืองรูเซนบริเวณหน้าสถานีกันหน่อยครับตอนนี้เราไปอยู่กันที่รูเซนลูกรูเซนพูดดิรูเซนรูเซนรู้ไหมรูเซนมีอะไรมีนู่นมีนู่นขอพาไปดูชาร์วเบิลเบิร์ดดูไหมอ่าตอนนี้เรามาที่ลูเซรนนะครับมีเวลาต่อรถไฟ15นาทีเราก็หาทำงับหาทำพาลูกชอนมาเซอร์เวยเล็กๆ,น,ๆน้อยๆนะครับก่อนที่เราจะมากันจริงจริงจังแล้วนะครับไปไปเหลืองพอดี นี่ลูกเห็นไหมชาเปลบีชป๊าพาไปดูแป๊บหนึ่งฉบดูเดี๋ยวเดี๋ยวเขึ้นมาอีกรอบนี่มีพี่นกเป็ดน้ําด้วยพี่พี่เป็ดเห็นไหมพี่เป็ดพี่นกเป็ดน้ําเรีย้ยเลี้ยพี่เป็ดดิใช่ไหมครับเนี่ยพี่เป็ดยี่ไงมีกี่ตัวพี่เป็ดมีกี่ตัวนะให้ป๊าดูซิเราต้องกลับไปสถานีรถไฟกันแล้วไปเลยชูวอหัแดง ออิ่วิว่งวิวิวิโอเคชั้นหนึ่งเนะี่ยไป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 เลยโอเคนี่ๆๆ่่น,นพี่ชานกดพี่ชานกด เอารถไว้นี่มาเห็นไหมมาแบบมากับเซเลปตัวจริงนี่เมื่อกี้นะฮะมีคนมาขอถ่ายรูปช้อนด้วยอ่าเดี๋ยวเราต่อกันนะครับจากลูเซนไปที่เอนเกลเบิร์กนะครับอีกหนึ่งเมืองที่เขาเรียกว่าประตูสู่ติดลิสนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางกันอีกครั้งครับด้วยรถไฟลูเซอร์นอินเทลเลกเนตเอ็กเพรสครับมุ mm ่งหน้าสู่เอ็นเกลเบิร์กครับอีกหนึ่งเมืองนะครับที่ผมยังไม่เคยมาเลยนะฮะไปดูกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับสำหรับเมืองนี้ครับ กะไปเยอะก็ไปเยอะใช้เวลาเดินทางนะจากมูรลลินนะมาถึงที่ก็ประมาณเกือบป่ายภูงแล้วนะครับก็เราก็จะไปที่โรงแรมของเรากันก่อนนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดอะไรนิดหน่อยนะครับให้ชอนได้พักผ่อนพักคลายอริยาบทนิดน,นึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นทีทีก่นน่ครับวันนี้อากาศกำลังแดดกำลังออกนะเดี๋ยวลุ้นกันว่าขึ้นไปเราจะเป็นยังไงจะสวยหรือเปล่านะครับเราไปดูกันครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาเยือนเอ็นเกเบิร์หรือเอ็นเกแบกนะครับซึ่งเป็นเมืองที่มีความสวยงามมากๆครับโอบล้อมด้วยขุนเขาครับบริเวณใจกลางเมืองใกล้ๆสถานีครับเต็มไปด้วยร้านขายของนะครับและโรงแรมของเราครับตั้งอยู่บนเนินเขาครับโอ้โหสูงแบบนี้จะเดินไปยังไงฮะแต่ที่นี่ครับเขามีวิธีการไปแบบพิเศษมากๆครับนั่นก็คือการเดินลอดอุโมงค์นะครับแล้วก็ขึ้นลิฟต์ถึง2รอบครับกว่าจะถึงโรงแรมครับ เส้นทางนะครับดูเหมือนจะไกลครับแต่ก็เดินแบบสบายๆชิวๆนะฮะเดินไปแบบนี้แปบ๊บเดียวก็ถึงครับสำหรับที่พักของเราในเอนเกเบิร์กนะครับก็คือโฮเทลเทเรสครับเป็นโรงแรมขนาดใหญ่มีห้องพัก170ห้องครับตั้งอยู่ทางที่ใต้ของเอนเกเบิร์กนะครับแล้วก็สร้างขึ้นในปี1905นะฮะ นับถึงปัจจุบันก็120ปีเข้าไปแล้วนะครับแต่สภาพโรงแรมยังใหม่มากๆเลยนะฮะสแสดงว่าเขามีการรีโนเวทต,ตลอดเวลาครับแล้วก็ศิละปะที่เราได้เห็นนะครับจะเป็นศิลปะแนวอาร์ตดูโวครับและที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของร้านจินนะครับร้านแรกในสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยครับ มาถึงนะครับเราก็เช็คอินนะครับแล้วก็พาลูกชอนไปพักผ่อนนะครับห้องพักของเราก็จะเป็นแบบคอม f o r t r e s i d e n ดนซนะครับซึ่งตรงปกตามรูปเลยนะครับใครอยากจะจองก็สามารถจองตรงกับโรงแรมหรือว่า booking. com ก็ได้ครับจองที่พักครั้งต่อไปอย่าลืมใช้บริการของ booking. com ครับอตอนนี้นะครับเราก็มาที่ห้องอาหารของโรงแรม Hotel Terrace นะครับที่ เอ็นเกลเบิร์กนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเป็นแบบฮาร์ดบอร์ดนะซึ่งคุณจะสามารถกดแบบว่าบุฟเฟ่ได้เลยนะครับเป็นเครื่องดื่มแบบนี้นะครับแล้วก็มีอาหารให้นะครับส่วนไอติมตรงนู้นก็มีเหมือนกันนะฮะกดได้ฟรีเหมือนกันนะครับผมก็กดน้ำส้มมาก่อนนะครับแต่ชากาแฟอะไรมีหมดนะฮะมีชากาแฟช็อกโกแลตร้อนนะครับมีหมดนะครับมี่เรื่องบริการนะฮะส่วนบรรยากาศดีครับบรรยากาศนี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะครับกินข้าวใต้แสงเทียน ครับแล้วก็เห็นมุมนะครับเห็นแสงสีที่ไลท์ติ้งในยามค่ำคืนนี่สวยงามเลครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่คิกคลับนะครับผมโรงแรมพอเทลเทเรสนะครับกับคิกคลับเนี่ยอันนี้เปิดถึง4ี่ทุ่มเลยนะครับก็จะอันนี้จะเป็นห้องเกมนะครับมีเกมให้เล่นมากมายครับตอนนี้น่าจะ ปิดแล้วนะครับผมก็เปิดไม่เป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีสองห้องนะครับให้ได้เล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตนะคุณสามารถมาสเปนเวลาตรงนี้ได้นะครับแต่ที่นี่เขาไม่มีคนดูแลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะอยู่ในความดูแลของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นั่นเองนะครับโอเคไปไหนเล่นให้ปุ้ยเดี๋ยวสิบึนบูนบึนบูนบนบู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 นบเนบกนบูนบูนบูนบเน็กนบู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 นบอะไรให้เบ่นบูนบูนบนบูนบูน สามารถพาลูกมาเล่นได้นะครับระหว่างวันนะครับมีนิทานสื่อนิทานให้อ่านด้วยนะอันนี้ก็จะมีส่วนของห้องสมุดนะครับให้เด็กๆมาอ่านหนังสือกันได้ด้วยนะครับในคลคลับแห่งนี้นะครับแล้วก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่เหมาะสําหรับทุกคนในครอบครัวจริงๆนะครับสำหรับคลิปคลับนั่นเองนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้พาลูกมาเล่นนะครับได้ใช้เวลาร่วมกันนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดนะครับในการมาเที่ยวเป็นครอบครัวนั่นเองครับ และนี่คือการเดินทางของ The b บ c k กิลิสนะครับในวันนี้ฮะจากเมอรเรนถึงเอ็นเกลเบิร์ครับเราเดินทางข้ามกันต้องกันเลยนะฮะอีพี IP นี้เดินทางกันเยอะหน่อยครับแต่ตอนต่อไปผมจะพาคุณไปลุยที่ยอดเขาทิลิสกันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดด้วยประกาศทั้งปวงครับเดอะบักกิลิสตอนต่อไปนะครับเราจะพาคุณขึ้นสู่ยอดเขาทิลิสครับที่นี่ถือว่าเป็นไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลสวิสเลยนะฮะ ที่นี่จะมีอะไรให้เราได้ไปสัมผัสกันบ้างนะครับต้องติดตามกันนะฮะลอบจากกานนรได้ขอขอบคุณสวิตเซอร์แลนด์ทัวริสึมครับสายการบินสวิสเซนรัลบานสวิตเซอร์แลนด์นิเหาอีซิมและประก,รกันการเดินทางจาก MSIG ที่ไปกับเราในทริปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ